ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดวงชะตาของคุณในช่วงรอยต่อจากเดือนมิถุนายนเข้าสู่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถือว่าได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ๆที่ได้ทำการโคจรยกย้ายถึงสามดวงค่ะประกอบไปด้วยดาวพระพฤหัสบดีดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะแม้ว่าในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรเข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตาแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่โตสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเพราะว่าดาวดวงอื่นๆก็ยังให้การคุ้มครองดวงชะตาดีอยู่นั่นเองค่ะ ในช่วงรอยต่อจากเดือนมิถุนายนเข้าสู่กรกฎาคมครั้งนี้อะไรอะไรก็ดูเข้าทางชาวลัคนาราศีสิงห์ไปซะหมดนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรการงานการเงินก็จะมีเกณฑ์คล่องตัวมีเกณฑ์ราบรื่นดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีศัตรูมีคนไม่หวังดีที่คอยทำลายทั้งชื่อเสียงและทำลายในเรื่องของการงานการเงินก็จะค่อยๆถอยห่างออกไปจากตัวคุณนั่นเองค่ะดังนั้นในช่วงรอยต่อของเดือนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนถ่ายดวงชะตาที่ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในระยะนี้ใครอยากจะริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ใครอยากจะออกจากงานประจำมาเป็นนายตัวเองใครอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจใครอยากจะทำสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบก็สามารถที่จะริเริ่มได้เลยค่ะในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนรอบข้างและมีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะในช่วงที่ดวงชะตาเข้มแข็งแบบนี้ก็อาจจะมีบางเรื่องที่เข้ามาทำให้คุณต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจมันเป็นเหมือนช่วงรอยต่อของชีวิตค่ะอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะที่คุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจว่าจะหยุดจากงานเก่าไปเริ่มงานใหม่จะย้ายออกจากบริษัทเก่าไปเข้าบริษัทใหม่จะออกจากตำแหน่งนี้เพื่อไปรับตำแหน่งใหม่แบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะดวงชะตาที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปไม่มีดวงชะตาของใครที่โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเส้นทางนะคะย่อมมีอุปสรรคย่อมมีขวากหนามมาแทรกเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตคนค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระวังในช่วงรอยต่อในช่วงเปลี่ยนผ่านดวงชะตาแบบนี้ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการงานและการเงินค่ะในด้านการเงินนะคะอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมคุณอาจจะมีเกณฑ์มีญาติพี่น้องมาเล่าปัญหามาเล่าความทุกข์ให้คุณฟังแล้วพอเล่าไปเล่ามาคุณก็เกิดความเห็นใจ ด้วยความที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นอาจจะเป็นคนใจอ่อนง่าย หรืออาจจะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และรักความยุติธรรมเป็นหลักค่ะถ้าเกิดว่าเขามาเล่าในแง่มุมของการถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยแล้ว ก็จะยิ่งทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีความเห็นอกเห็นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงรอยต่อของเดือน อาจจะมีคนมาเอาจุดอ่อนของคุณนะคะ อาจจะมีคนมาเอาความเห็นอกเห็นใจของคุณตรงนี้ เพื่อที่จะมาเอารัดเอาเปรียบคุณ หรือว่าเพื่อที่จะมาทำธุรกรรมอะไรบางอย่างกับคุณ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในระยะนี้นะคะ การตกลง การให้ใครหยิบยืม การเซ็นสัญญา การค้ำประกัน การว่าจ้างต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการงานหรือการเงิน ก็ต้องอาศัยความรอบคอบให้ดีค่ะ สมัยไม่ได้บอกว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องนี้ ก็ให้พิจารณาเครดิตและความเหมาะสมให้ดีค่ะ ระมัดระวังคำพูดของคนบางคนที่ไม่เป็นไปตามคำพูดที่เขาให้คำมั่นหรือสัญญาไว้ ระมัดระวังการนัดหมายหรือข้อตกลงที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไข เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรด้วยปากเปล่าค่ะ ต้องมีลายลักษณ์อักษร ต้องมีหลักฐานที่แน่ชัดที่แน่นอนจะดีกว่าค่ะ บางคนชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะรอการโอนเงินมาจากลูกค้า ที่เราทำงานให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินโอน ลูกค้าอาจจะมีการเลื่อน อาจจะมีการขยับขยายเวลาออกไป ก็ต้องวางแผนให้ดีในจุดนี้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกหนี้ที่เขากำหนดว่าเขาจะชำระหนี้คุณในช่วงวันนั้นวันนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องมีเกณฑ์เลื่อนออกไปนั่นเองค่ะ ในด้านการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะดีๆของดวงชะตาค่ะ อย่างที่สมัยได้กล่าวเกริ่นนำไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปว่า อะไรอะไรก็ดูเข้าทางชาวลัคนาราศีสิงห์ไปซะหมด การงานเองก็เช่นเดียวกัน คุณมีโอกาสที่จะเจอกับช่องทางทำงานใหม่ เจอกับโอกาสและจังหวะที่เหมาะสม มีคนมาชักชวน มีคนมาแนะนำงานดีๆให้กับคุณ หรือมีคนมามอบโอกาสที่ดีให้กับคุณ ใครเป็นพนักงานประจำ ใครเป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์สำคัญสำคัญ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ส่วนท่านใดนะคะที่เป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทน ก็ถือว่าอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การออกสื่อ การเจรจา งานค้างานขาย จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ และท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่ ช่วงนี้จะมีโอกาสได้เจอผู้คนมากขึ้น ได้เจอ connection ที่ดี เจอกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีเป้าหมายในเรื่องของการงานอย่างเช่นการทำยอด การตั้งเป้ายอดขายไว้ คุณก็มีโอกาสที่จะไปแตะยอดนั้นๆนะคะ ซึ่งคำว่าไปแตะยอดนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ว่าจะต้องไปถึงยอดนั้นโดยตรง แต่มันเกือบๆมันเฉียดเฉียดแบบนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วเช่นกันค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังคนขัดแข้งขัดขานะคะ เพราะว่าในช่วงที่ดวงชะตาเข้าสู่ความเข้มแข็งแบบนี้ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนอิจฉาริษยา มีคนหมั่นไส้ ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่กำลังขึ้นสู่ที่สูงนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คะ คนที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรคต่อตัวคุณอาจจะเป็นคนใกล้ตัว หรือคนที่คุณคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ค่ะดังนั้นการไว้วางใจคนอื่นมากจนเกินไปดูจะไม่เหมาะนักในช่วงนี้ค่ะ ขอให้หลายสิ่งหลายอย่างมันผ่านพ้นให้เรียบร้อยก่อน ขอให้เรื่องการงานการเงินให้มันลงตัวก่อน คุณถึงจะไว้วางใจ ให้บุตรบริวารหรือคนรอบข้างตัวคุณช่วยจัดการช่วยดูแลค่ะ แต่ถ้ามันยังยุ่งเหยิง ถ้ามันยังไม่เข้าที่ไม่เข้าทาง ตัวคุณควรจะเป็นฝ่ายจัดการด้วยตัวเองนะคะประการต่อมาคือเรื่องของสุขภาพค่ะ ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระมัดระวัง บางคนมีอาการผื่นขึ้นเต็มตัวนะคะ คัน เป็นลมพิษ หรืออาจจะมีอาการเจ็บไข้ไม่สบาย ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ในระยะนี้ต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะคะ อย่าชะล่าใจค่ะ ถ้าเจออะไรผิดปกติเล็กๆน้อยๆ ก็หมั่นตรวจเช็คร่างกายให้ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ หรือมีการทำบุญตักบาตรเป็นประจำ จะเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาค่ะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหรือเจ้าที่เจ้าทางให้ความคุ้มครอง ให้การคุ้มภัยที่ดีต่อตัวคุณค่ะ ดังนั้นการเสริมสร้างบารมีด้วยการทำบุญหรือสวดมนต์นี้ จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่แต่ละลัคนาราศีควรพึงปฏิบัติไว้นะคะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ